เรา
ใช่เลยครับ คือโยนิโสมนสิการเนี่ยมันทำงานสองด้านหลักๆ เลยนะหนึ่งคือคิดเพื่อให้ได้ความรู้ คือต้องรู้จักตั้งคำถาม รู้จักวิธีหาข้อมูล
ค่ะ
และสองคือคิดเพื่อใช้ความรู้ คือพอมีข้อมูลมีความรู้แล้วเนี่ย จะเอามาวิเคราะห์ยังไง สังเคราะห์ยังไง ประเมินค่า แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์จริง ๆ ได้ยังไง
ฟังดูสำคัญมากเลยนะคะ แปลว่าถ้าสมมติเรามีความรู้เยอะแยะไปหมดเลย แต่เราขาดความคิดแยบคายแบบนี้ไป ความรู้พวกนั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เต็มที่
ถูกต้องครับ ก็เหมือนมีวัตถุดิบดีๆ แต่ปรุงอาหารไม่เป็นนั่นแหละครับ
ค่ะ เห็นภาพเลย
แล้วในทางกลับกันนะ ถ้าคิดเก่งมากๆเลย แต่ไม่มีฐานความรู้ที่ถูกต้องมารองรับเนี่ย ความคิดนั้นมันก็จะฟุ้งๆลอยๆไป
ค่ะ
พอแสดงออกว่าเป็นความเห็น มันก็จะเป็นความเห็นที่อาจจะผิวเผิน หรือตอบสนองแค่ความรู้สึก